พระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ ท่านได้ อบรมสั่งสอนมาว่า ทางเดินของใจนั้นน่ะ มีทั้งหมด7ฐาน ฐานที่หนึ่ง อยู่ที่ปากช่องจมูก หญิงข้างซ้าย ชายข้างขวา ฐานที่สอง อยู่ที่เพลาตา ตรงหัวตานะจ๊ะ ที่น้ำตาไหลเนี่ย ท่านหญิงอยู่ข้างซ้าย ท่านชายอยู่ข้างขวา ฐานที่สามอยู่ที่กลางกักศีรษะ ในระดับเดียวกับหัวตาของเรา ฐานที่สี่ อยู่ที่เพดานปาก ช่องปากที่อาหารสำลัก ฐานที่ห้า อยู่ที่ปากช่องคอเหนือลูกกระเดือก ฐานที่หกอยู่ในกลางท้อง ระดับเดียวกับสะดือของเรา สมมติว่าเราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท ตรงจุดตัดที่เล็กเท่ากับปลายเข็มนั่นน่ะ คือฐานที่หก ให้สมมุติเอานิ้วชี้กับนิ้วกลางมาวางซ้อนกัน แล้วก็นำไปทาบ ตรงจุดตัดของเส้นด้ายทั้งสอง สูงขึ้นมา2 นิ้วมือ ตรงนี้แหละ เรียกว่าฐานที่เจ็ด เป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น ฐานที่เจ็ดนี้สำคัญนะจ๊ะ เป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น ตรงนี้แหละสำคัญ นี่คือหลักวิชา7ฐานทางเดินของใจ ที่เราจะต้องทำความรู้จักเอาไว้ ฐานที่7เนี่ย หรือทุกๆฐานก็ว่าได้ แต่จะเน้นที่ฐานที่7เราจะเห็นได้ชัดเจนต่อเมื่อ ใจเนี่ยมันหยุด สนิทถูกส่วน สมบูรณ์ 100% แล้ว จึงจะเห็น ทุกฐาน โดยเฉพาะฐานที่7ได้ ตอนนี้เรายังเป็นผู้ฝึกใหม่ ใจมันยังไม่หยุด ก็ให้สมมติเอาว่า ฐานที่7นี้นะอยู่กลางท้อง จำง่ายๆว่าอยู่ตรงกลางท้อง ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ หรือจำให้ง่าย ขึ้นไปยิ่งกว่านี้อีกนะจ๊ะ ให้ง่ายขึ้นไป ว่าอยู่ตรงกลางท้องของเรานี่แหละ จำแค่นี้พอ